ระวังเหล็กนะพี่ ระวังเหล็กระวังเหล็ก
เจ๋งคือไปทำอะไรบนนั้นอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
มึงเป็นไรอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
สมัครเขาเป็นอะไรนะ
สองเป็นอะไรนะ
คอนเทนต์เหรอได้ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยขาสั่นเลยอ่ะ
ลองซ้อมตกก่อนนะ
วันนี้มาถ่ายเรื่องอะไรกันคะ
All I have for อะไรวะ for dream
I have for eat it for dream
for to dream อะไรสักอย่างนึงนะครับ
เดี๋ยวไปดูนางเอก ตาเอ๋นางเอก say hello หน่อยค่ะ อันนี้น้องดุกดิกนะคะน่ารักวันนี้นางเอกของเราในเรื่องนี้ แบลชีแบลน่ารัก แล้วก็หันไปดูตรงนั้นอีกทีนึงก็คือลุงลังมากตอนนี้ คือตอนนี้ <laughs> เป็นไรคะอย่าเพิ่ง ได้อะไรมาคะ
ไม่มีตัวหนีบอะซื้อแมค
มีเป็นแม็กใช่ไหมลองดู ทำอะไรอ่ะ อ่ะก็บอกให้ลงมาเลยรออะไรล่ะ ลงมาสิ
ขี่หลังไอ้บิว ลองดู
ต้องหันหลังลงจริงแล้วอ่ะ
โอ้ยพวกคุณช่อง
เอาลงมา
ดุกดิกเอาล่มกลางได้ลูก
ทำท่าเมื่อกี้ทำท่าเมื่อกี้ เอออย่างนั้นแหละสวยสวย สวยลงมาเอาขาลงมาดิเหี้ย
ลงลงลงค่อยปล่อยลง
ประคองอยู่
ลงลงเออ
ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้
โอ้ย
อันนี้ทำอะไรคะ
เย็บผ้า
เย็บผ้าทำอะไรคะ
สวยๆแบบเราห้ามเอาหน้าสู้แดด
โหเอาที่บังแดด ดึงค่ะดึงค่ะดึง ยังไม่สุด
ไปสูงกว่านี้ได้ไหมโอ้โหลอยได้ อะไรนะ ขอเสลดหน่อย
ซีนหนึ่ง cut 7 take scene หนึ่ง scene สี่ cut หนึ่ง take 7
มา
ทำไงนะทำหน้าไงนะทำหน้างอน อ่ะบีบน้องดิ
โอ้ยไม่ตั้งใจพูดแบบนั้น
พี่เมย์ว่าตอนเนี้ยคุณกำลังปวดแล้วล่ะ
เอาขึ้นมาดิ
เหมือนอมอะไรสักอย่างอยู่ พี่เมย์ว่ากำลังถูกคนรบกวนแล้วแหละ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
อ่ะดู
เฮ้ยคุณ
แต่พี่หัวหน้าขอโทษ ทีเมว่า ตอนนี้
สุดยอด คือมุมสวยมาก
สภาพความเป็นจริง
<laughs> คือทุลักทุเล
เดินไปเรื่อยหรอ
เดินเลยเดินไปเรื่อยๆเลยนะ เรื่อยๆเลยคิดเพราะนู่นนี่นั่น สีหน้าเศร้าสร้อย
ขอบตาดำมากเลยอะ
ก้มมองพื้น
คุณเอก โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
นอนอะไรเยอะแยะคุณเรา
เหมือนกับเป็นแบบ
นอนวันละชั่วโมงก็พอแล้ว
ใจจดใจจ่ออยู่กับความคิดอะไร
เออ
อยากบอกอะไรกับพี่สีคะ
พี่สี่ พี่สี่มีอะไรบ้างครับวันนี้ อ๋อพอดีช่วงนี้
ก็
พี่สี่พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
เศร้า
ฮิเมะ ฟ้า
ฟ้า
สายไว้แบบไม่ได้
คุณเอก
เป็นอะไรเนี่ย ฮะผี
ดราม่าไม่เหมาะกับมึงแหละ
ต้องเล่นหนังตลกผมอะ
เดี๋ยวตลก
ไว้พจน์เพชรพุทธนี่ไง
ตากล้องใส่หล่อ หล่อเท่ หล่อที่สุด มองมุมข้างนี่เหมือนโดมปกรณ์ลำ ด้านหน้านี่เหมือนบอยปกรณ์
พยายามจับ
เคนภูมิภูมิชัดๆว้า
สาย
หล่ออะไรขนาดนี้วะ ซิกแพคเขาก็มี
อ่ะมาเร็ว
อยู่กัน2 วันเป็นแม่ลูกกันแล้ว
ปลุกความแซ่บในตัวเธอ
เดี๋ยวลองเปิดนะ
ดูท่านดิ หัวฟูเชียว <laughs> หัวฟูเชียว พี่สีเจ็บขาแล้วเรียบร้อยจ้า โรคคนแก่
ใครบอกรุ่นเดียวกันแหละเนอะ
โหหน้ามึงห่างกันมากมึงดูดิ <laughs> ความรูขุมขนกว้าง
เหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงเธอ สุขนั้นลอยไป